สวัสดีค่ะนะคะวันนี้แม่ค้าแนมนะคะจะพามาชมสตั๊ดล็อตใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะก็เข้ามามากกว่า400กว่าคู่นะคะลูกค้าก็เราจะพามาชมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย rare เนาะสาย rare item นะคะก็ไม่ควรพลาดชุดนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่า400กว่าคู่นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
ก็ Predator นะผมจะแบ่งออกเป็นนะฮะผมจะแยกอย่างนี้ไว้นะเวลาขายเนาะลูกค้าจะได้ไปง่ายๆหรือว่าใครจะยกหมดหนี้นะผมใครมีที่มีทุนเยอะๆก็ยกหมดหนี้ไปเลย
ใช่
นะฮะแต่ว่า
ก็ตัวนี้สามารถยกได้ทั้งหมดนะคะ400กว่าคู่เนาะ
ใช่ หรือว่าจะแบ่งเป็นสายถ้าแบ่งเป็นสายก็คือสายนี้ Predator โดยเฉพาะฮะถล่มทลายครับผมนะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดสาย Predator เนี่ย180กว่าคู่ประมาณ182ถ้าจำไม่ผิดนะ
182เนาะประมาณนี้นะผม
ตัวนี้นะคะก็คือราคาเหมานะคะเหมาทั้งหมดกองนี้เฉพาะ Adidas Predator นะคะลูกค้าเอาไปที่ราคา 1,250 บาท
นะฮะ
นะคะก็180กว่าคู่นะคะถ้ามีใครรับเดี๋ยวแนมก็จะนับให้อีกทีหนึ่งในจำนวนที่แน่นอนนะคะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ182นี่แหละนะ
ใช่นะผมนี่สาย Predator
ก็มาดูมีอะไรบ้างนะคะ
มีตัวกรรมการเนี่ยลูกค้ามันจะเป็นตัวแบบตัวแรๆนะฮะตัวหายากหรือไม่
Precision
ตัวสะสมนะผมบางตัวก็ไม่เหมาะกับการใช้งานนะถ้าตัวใช้งานจะเป็นตัวแบบนี้นะนี่นะฮะตัวใช้งานก็มีนะผมมีไปด้วยนะฮะ
มาเนี่ยอะไรมาหมดเลย เผามาเนี่ยมีหมดเลยนะคะ Adidas Predator X
นี่นะครับผม
Predator ตัวท็อปอันนี้ยังไม่ได้ขัดพื้นนะก่อนไปขายน้ำจะขัดสปาให้อีกทีนึงนะคะนี่ตัวท็อปเลยนะเนี่ย
ใช่ ขัดเหรอ นะถ้ามีเวลา <laughs>
ใจจริงอยากขายปลีกมากเลยนะคะแต่ว่าต้องเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่พร้อมกับ
นี่นะผมสวยๆสวยๆ ใช่
การเหมายกไปก่อนนะคะเพราะว่าของน้ำเข้าเยอะมาก
ตัวธรรมดามีนะผม
ตอนนี้มีสินค้าเข้ามาสแปรรอซักมากกว่า10,000คู่แล้วนะคะลูกค้า
นะฮะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ ใช่อันนี้ยังไม่ได้ซักนะผมมีคู่นี้แหละที่ไม่ซักนะกลัว เนาะเพราะว่า
ให้ไปดิบๆบางคนเขาทำความสะอาดแบบแห้งเป็น
อายุอานาม เขาก็หลายปีอยู่นะฮะ
<laughs> ใช่
นี่นะผมนี่จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่
สวยอยู่
มาแบบใหม่ๆแบบนี้เลยลูกค้าสวยมากต้องบอกว่าชุดนี้สวยจริงๆนะ
อันนี้น่าจะมือหนึ่งเนี่ยลูกค้ายังไม่ได้ใส่เลย นะ
สีสันก็พอได้อยู่
ตัวธรรมดาแบบนี้ก็มีนะผมตัวธรรมดาอย่างเงี้ยตัวใช้งานนะผมแต่ว่าลูกค้าลองดูเอานะว่าต้นทุนนะครับผม ตกคู่ละ 1,200 นะผมตัวกันเกินก็มี
1,250 บาท
ตัวเท่าทุนตัวขาดทุนมีหมดฮะงานเหมานะ
1,250 บาทนี่ SL โอ้ย
นี่ SL โคตรท็อป นะผม Predator
นั่นเนี่ย
สาย Predator อันนี้มาเหนียเหรอสีแปลกๆนี่นะผมนี้ก็มี
นี่ Predator X เกาะส้นอวบๆนะคะ
โอ้ นี่เราฉายอยู่ที่โอ้โหแนมแถบสวย
แถบสวยมากนะคะตัวนี้
เดิมๆมาเนี่ย นะ นี่นะผมตัวใช้งานแบบนี้ก็มีนะลูกค้านะแต่ก็ ต้องถัวกันให้เป็นนะซื้องานเหมานะครับผม
ตัวนี้นะคะใช้ได้
ซื้องานยกนะครับผมเป็นยกแบบ ล็อตไปนะฮะล็อตนี้มีเสือลอยคู่
ล็อตนี้นะคะ400กว่าคู่นะคะก็จุดนี้ที่พาดูจุดแรกนะคะจะเป็นตระกูล Adidas Predator นะคะก็จะเน้นเป็นพวก rare item ตัวหายากนะคะลูกค้าดูดีสวยมากเลยอะ
ทองทองทอง
เกาะส้นมันแบบเนาะ นะคะ
ชอบคู่นี้
นี่ มานอนอยู่ตรงปลาย
นอนแอ่งแมง
มานอนอยู่ตรงปลายกองนะคะเนาะตัวนี้นะคะ
สีขาวเลยเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
เอ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นมีหลายคู่ไม่ใช่หรอ
มี3คู่ไอเคได้มา3คู่ก็ให้ไปทั้งหมดนะฮะ
นี่
เค นี่อันนี้หลักหมื่นหลักหมื่นจำได้
แนมทำไป 16,000 ตกไปนะตัวเนี้ย
หลักหมื่นหลักหมื่นหมดอะ นะนี่นะผม
ถ้าไม่มีใครยกแนมจะประมูลเองให้หมดเลยนะคะ
นะร้อยปุ่มล็อตนี้ได้มา4คู่นะลูกค้านะแยกกันมาให้ดูนะร้อยปุ่มฟุตซอล นะฮะ ร้อยปุ่มฟุตซอลได้มา4คู่นะครับผมร้อยปุ่มแม่งโหดใช่ไหม
ก็ชุดนี้นะคะย้ำอีกทีนึงราคา
อ่ะ
1,250 บาทนะคะจำนวน182 คู่ถ้าจะไม่ผิดคงไม่ผิดอ่ะ182 คู่น่าจะชุดนี้แหละ
นะ
นะคะก็สามารถยกได้
ตัวธรรมดาตัวใช้งานทั่วไป
ยกเฉพาะแค่นี้182 คู่ก็ได้หรือจะยกของน้ำทั้งหมดเลยก็ได้เดี๋ยวรอชมงานก่อนอื่นๆเผื่อใครดูอยู่แล้วมีอำนาจการซื้อที่แบบ400กว่าคู่ฉันซื้อสบายก็จัดได้เลยนะคะรับรองว่าคุ้มแน่นอนสำหรับตู้นี้นะคะ
ใช่นะครับผมนี่ นะฮะประมาณนี้งานประมาณนี้เลย
ใช่อ่ะมาดู
นะตัวนั้นตัวหางนะลูกค้าตัวหางตัดออกให้แล้วนะ
ตัดออกให้นะตัวหางเดี๋ยวแนมเอาลงหน้าร้านไว้ให้
ตัวหางก็ใช่ครับผมตัวหางนี่คือแบบมันต่ำอะนะก็เลยตัด
ทุนมันมาเท่ากันนี่แหละแต่ตัดไว้ให้เพราะว่าตัวนี้น้ำขายหน้าร้านได้สำหรับตัวหาง
ใช่ คือลูกค้าจะได้ไปต่อง่ายๆด้วยนะครับผมชุดนี้นะ
มาชุดถัดไปนะคะเป็นตระกูลไกเซอร์โคปาโคปาไกเซอร์ไกเซอร์โคปานะคะ
ไอชุดนี้นะผมจะขายไปด้วยกันนะฮะระหว่างนี้เนาะลูกค้ากับ ไกเซอร์โคปาอะไรนะฮะมันจะหมดชุดนี้ก็ประมาณกี่คู่นะ238คู่นะผม
238 คู่นะคะก็จะเป็นโคปา
โคปาไกเซอร์อะไรเงี้ย
ไกเซอร์แล้วก็จะเป็นตัวสีสันต่างๆนะคะที่มากับตู้นี้นะคะ
นะฮะล็อตนี้นะผมนะฮะชุดนี้นะ960 บาทนะฮะ
960 บาทนะคะก็จำนวนคู่อยู่ที่ 238 คู่นะคะ
จะแยกให้ดู 238 คู่โอเค
238 คู่ ราคา 960 บาทเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อค้าจะชี้แจงนะฮะ
อ่ะเริ่ม
ที่ลูกค้าเห็นนะตรงนี้นะครับผมก็คือว่าผมคั
โอ้ยเปเล่
ดชี้แจงให้เลย อันนี้กองเท่าทุนนะฮะ
ตัวเท่าทุนนะเนี่ยตีเป็นเท่าทุนนะเนี่ยเปเล่
อันนี้เท่าทุนก็คือร้านผมจะขายอยู่ประมาณ950นะลูกค้านะ950หรือไม่ก็ขึ้นหลักพันได้นิดนึงนะฮะ
ใช่ ก็จะมีตัวเท่าทุนตัว
เท่าทุน ตัวนี้ตัวขาดทุนนะผมต่ำกว่าทุนก็คือต่ำกว่า950นะ
ตัวนี้ต่ำกว่าทุนนะคะ ขายต่ำกว่า950 บาท
ขายประมาณ7585นะชุดแบบไอ้ตัวแบบเนี้ยนะฮะลูกค้า
ก็เป็นตัวที่แบบใช้งานสภาพดีๆตัวธรรมดานะคะ
ตัวธรรมดา ใช่เนี่ย
เนี่ยสภาพดีไปละ
ตัว
เป็นอัมโบนะแต่ว่าสภาพแบบสุดยอดมาก
3.0 เนี่ยนะฮะโฟกัสถ้าคุณทำตัวนี้ได้
ถ้าคุณทำตัวนี้ได้ ถ้าทำตัวนี้ได้ตัวอื่นรอดสบายไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องไปคิด เนี่ยอ่ะตัวเนี้ยคุณทำได้ไหม
นะคะ
นะ เนี่ยนะครับผมสีหญิงเนี่ย
ซื้องานเหมาลูกค้าดูนี่ดูตัวหาง
ดูตัวหางเป็นหลักนะอย่าไปดูตัวหัว
ดูตัวหางเป็นหลักว่าหางคุณเอาไปทำกำไรหรือเอาไปขายได้ไหมหรือว่าต้องเอาไปทิ้งนะคะ
เนี่ยคุณทำได้ไหม
ดูตรงนี้เลย
อ่ะ ตัวหางนะผมเนี่ยคุณทำได้ไหมแล้วก็ตัวเท่าทุนนะฮะ
ตัวเท่าทุน
เนี่ยเท่าทุนประมาณเนี้ยทำได้ไหม
เนี่ยคุณขายได้ไหมคู่ละ950
อ่ะ
อ่ะต่อไปเรามาดูตัวทำกำไรค่ะ
นี่นะฮะอันนี้เท่าทุนอันนี้ต่ำกว่าทุนเนาะ น่ะตัวกำไรอยู่นี่ฮะ
นี่ค่ะตัวกำไรเกินยังไงก็เกิน960 บาทลูกค้าค่ะบางคู่นี้ไปได้หลักหลายหลายพันนะคะ
นี่นะผม 3-4 พันนะฮะคู่นี้ประมาณ 3-4 พันนะ ทุน960คุณขายประมาณ 3-4 พัน กำไรประมาณ 3,000 นะฮะคุณไปกบไอ้พวกตัวขาดทุนได้ประมาณ10 กว่าคู่อะนะฮะลูกค้า
ใช่ถ้าสมมุติคู่นี้คุณจบไปนะคะแนมเคยประมูลจบไปแบบถูกๆเลย
ตัวเดียวนะฮะ
3,800 นะคะบางคนเขาไปประมูลภาพนิ่งกันเขาไหลไปถึง 4-5-6 พันนะคะคู่นี้คู่เดียวกบไอ้นั่นหมดเกือบจะหมดทั้งกองอยู่แล้ว
ก็ ถูก 6,000 นี่เอาเหอะนี่สัก
นะคะ
3-4 คู่ก็ได้นะฮะ
ให้ 3 คู่4คู่เลยเนี่ย CTR ปุ่มมิกนะคะ
นะอันนี้นะลูกค้าดูไว้ นี่นะผม
พูม่า ตัวท็อปนะคะ เนี่ย
นะ
เมอร์
ขายถูกไปแล้ววะ
ปุ่มมิกถูกชิบหายเลยเจมส์ล็อตเนี้ยทำไมแกราคาไม่ปรึกษาฉันเลยวะ
เห็นของแล้วเสียดาย <laughs>
โกโล่อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะขายไหมคะ 960 บาท
รถมันใหญ่ลูกค้า รถมันใหญ่นะฮะแต่ถ้าพ่อค้าจับมา ซอยกระสอบนะมันจะมีค่าแอดมินค่าเสียเวลาค่าต่างๆนานานะผมอาจจะขึ้นไป1,100อย่างเงี้ยนะลูกค้า 1,020 อะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ 1,100 1,150
นะถ้ายกเป็นถ้าแบ่งออกเป็นนะฮะมันราคาจะขึ้นเลยแต่ว่า
อะไรวะเนี่ย
ถ้าลูกค้ายกหมดนะราคาจะได้ถูกครับ
นี่11 Pro T90
นี่นะผม
นะคะก็ชุดนี้
ตัวนี้เกินแน่นอนนะฮะทำง่ายชุดนี้คือทำได้อยู่แล้ว
อันนี้คือทำ ง่ายๆเลยนะคะ
นะชุดนี้คือทำได้อยู่แล้ว
เนี่ย อันนี้ก็คือตัวทำกำไรของชุดนี้นะคะ
นะ
เกินยังไงก็เกิน960 บาท
มาอันนี้ฝั่งขวาเนาะ
อันนี้จะเรียกว่าฝั่งวัยรุ่น
ฝั่งวัยรุ่นนะฮะ
ฝั่งวัยรุ่นนะคะก็มีตัวทำกำไรตัวเท่าทุนแล้วก็ตัวต่ำกว่าทุนนะคะลองดูว่าตัวต่ำกว่าทุนคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำตัวนี้ได้ตัวอื่นสบาย
เรามาดูฝั่งผู้ใหญ่ ตัว อีกฝั่งหนึ่งครับผมนะฮะมันชุดเดียวกันนะชุดใหญ่ตัวนี้นะฮะชุดใหญ่ตัวนี้เลย
อีกฝั่งหนึ่ง สาวกโคปาและไกเซอร์นะคะตัวนี้ก็จะไปกับชุดวัยรุ่นด้วย
โคปานะผม ตัวนี้คือตัดเลยนะลูกค้า ปุ่มเหล็กนะครับผมบ้านไทยถือว่าขายยากอยู่นะบ้านไทย
ปุ่มเหล็กบ้านไทยว่ะ
<laughs> บ้านเรา
ปุ่มเหล็กบ้านไทย
อ่ะ
บ้านเราเอง
ชิบหายตัดต่อไม่ได้ด้วย
<laughs>
บ้านเราเองนะฮะเนี่ย
ตีว่าขายยากแต่บางคนขายได้
ตีว่าขาดทุน ใช่ผมตีว่าขาดทุน
ตีให้ต่ำกว่าทุนไว้ก่อน
นะ
ต่ำกว่าทุนไว้ก่อน
เนาะประมาณ 700-800 อะไรก็ว่าไปนะลูกค้า
ใช่
นี่ฮะคุณก็เอาตรงนี้มาใส่นะครับผม
ก็มาดูที่ ตัวนี้นะคะแนมจะแบ่งเฉลี่ย
ต้นทุนก็ตก 960
แบ่งเป็นไกเซอร์เนี่ยมันมีไกเซอร์ทั้งหมด19คู่แล้วก็โคปา38คู่นะคะส่วนไอตัวปุ่มเหล็กโมคะที่เราตัดต่ำกว่าทุนให้มีอยู่ประมาณ26คู่นะคะ
นะ ส่วนมากจะโคปา ใช่
เนาะตัวนี้ก็จะขายรวมไปกับชุดตัวสีสันเมื่อสักครู่ที่เรา
เนี่ย
present ไปนะคะก็จำนวน
อ๋อ
ทั้งสิ้นมัน238คู่นะคะราคาอยู่ที่เฉลี่ยคู่ละ960
นะ
บาทลูกค้าขา 200,000 นิดๆ 202,000
นะ
202,000 นิดๆเองนะคะ ไปเถอะคุ้ม แล้วก็โคปาส่วนใหญ่ของแนมนะคะก็จะเป็นขัดหนังให้เนาะเพื่อที่มันจะได้นุ่มนะคะ
สวยอะ
อาจจะมีบางตัวที่แบบเก็บสีไปแต่น้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขัดหนังมากกว่า
ใจเซอร์นี่เป็นไง นะ นี่นะครับผมอ่ะประมาณนี้
แล้วก็ในส่วนของพวกโคปาเนี่ยค่ะบางทีเนาะมัน
หมดเวลาแล้วเลย10 วิ
เอาเหรอ มันผ่านการซักตากนะคะลูกค้าใช้งานไปเรื่อยๆหนังมันจะนุ่มขึ้นค่ะ
โอเคครับ โอเคฝากไว้เท่านี้ครับผมนะฮะสวัสดีครับนะฮะ